ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือตัดสินใจอยากจะได้อะไรบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้เพราะเหตุผลนะครับเขาอยากได้เพราะอารมณ์อยากได้นั่นเองถ้าเกิดว่าลูกค้ามีอารมณ์อยากได้ปุ๊บนะเดี๋ยวเหตุผลมันตามมาเองครับเพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ไหมพอเวลาเราอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็หุยสวยมากๆเลยหุยน่าใช้มากๆเลยเฮ้ยดูดีมากๆเลยสิ่งเหล่านี้มันคืออารมณ์ล้วนๆครับพอเรารู้สึกอยากได้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะพยายามไขว่คว้าด้วยการใช้เหตุผลครับทันทีเลยอยากได้ปุ๊บเดินเข้าไปก่อนครับแล้วทีนี้เราก็จะไปพยายามหาข้อดีของมันตอนช่วงที่เรากำลังหาข้อดีนั่นแหละคือเราใช้เหตุผลแต่ใจเราอะตัดสินใจซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับถึงแม้ว่าสินค้านั้นจะไม่มีข้อดีในด้านเหตุผลเลยบางทีเราอาจจะซื้อเพราะมันสวยงามก็ได้การซื้อสินค้าเหมือนการจีบสาวจีบหนุ่มๆนี่แหละครับผมเราต้องรู้สึกชอบพอก่อนใช่ไหมรู้สึกว่าเอ้ยตรงสเปคถูกสเปคแล้วพอเข้าไปปุ๊บเราก็ค่อยๆหาเหตุผลว่าเขาดียังไงเขามี option ยังไงเขามีสิ่งดีๆแบบไหนเช่นเดียวกันเหมือนเราซื้อจานสักจานหนึ่งแล้วก็อุ้ยลายนี้สวยมากเลยอยากได้ความอยากได้มาแล้วนะครับหลังจากที่เราอยากได้ปุ๊บเราก็ค่อยไปดูในรายละเอียดครับโอ้โหเข้าไมโครเวฟได้ด้วยใส่อาหารร้อนได้เป็นเซรามิกที่ทำมาจากอันนู้นอันนี้อันนั้นนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับอาการอยากได้ก่อนครับนี่คือเราตัดสินใจซื้อแล้วกายละเอียดมาอยู่ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วครับส่วนกายหยาบเนี่ยมันคือการพิจารณาเหตุผลฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าของเราก็เช่นเดียวกันเขาไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลเขาไม่ได้ตัดสินใจว่าส่วนผสมของสินค้าเราดียังไงสินค้าเรามีสุดยอดยังไงสามารถทำอะไรได้บ้างเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นเขาจะสนใจก็ต่อเมื่อเขามีความอยากมากพอพออยากเสร็จปุ๊บเขาก็ค่อยมาหาข้อดีว่าสินค้าเหล่านี้มันมีข้อดียังไงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะปิดการขายหรือกระตุ้นให้เขาซื้อให้ได้เนี่ยการกระตุ้นด้วยเหตุผลไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อแต่เราจำเป็นต้องกระตุ้นด้วยอารมณ์ความอยากของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นความอยากหรือความกลัวที่จะเสียโอกาสหรือเสียดายที่ไม่ได้ซื้อสินค้าเหล่านั้นนี่ต่างหากครับคือคีย์ของการนำเสนอสินค้าถ้าลูกค้าอยากได้มากพอเดี๋ยวเหตุผลมันตามมาเองในภายหลังแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ